สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์อีกหนึ่งคำนะคะ Hva er det? Hva er det? นี่คืออะไร Hva er det? ก็คือผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านที่เราเห็นอยู่ Det er en gardin. Det er en gardin. แต่ส่วนมากเราจะใช้ในรูปพหูพจน์ เราก็จะพูดว่า gardiner gardiner ซะส่วนมากนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ผ้าม่านเราก็จะใช้หลายๆ อันเนาะ เรามีหลายหน้าต่างนะคะ อันนี้ก็คือการเรียนรู้ไปด้วยกันกับคำศัพท์ภาษานอร์เวย์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ